จงไว้จงให้โรงเรียนหลังๆนี่ <laughs> ท้ายบ้านเบ้งเนี่ยได้อพี่ <laughs>
ที่ หกถึงแปด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง เพื่อให้นักเรียนได้เห็นคุณค่าของการออกกำลังกาย และรู้จักการเล่นกีฬาอย่างสม่ำเสมอ สอง เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ทั้งร่างกาย
กระผมรู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งที่ได้ รับเกียรติมาเป็นประธานในพิธีการจัดการแข่งขันกีฬากรีฑานักเรียน เครือข่ายชุมพลบุรี หนึ่งประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันนี้ นับเป็นความภาคภูมิใจและชื่นชมยินดีอีกครั้ง ที่เครือข่ายโรงเรียนชุมพลบุรีหนึ่งได้จัดการแข่งขันกีฬากรีฑานักเรียน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขึ้น เพื่อให้นักเรียนได้มีโอกาสร่วมแข่งขัน
นักเรียนผู้ถือป้ายประกอบไปด้วยเด็กหญิงสรัญญาศรีพโคตและเด็กหญิงวันนิดาโพล้อม นักเรียนถือธงเด็กชายอนุพันธ์บุญประสิทธิ์ สีประจำโรงเรียนแสดขาว คำขวัญโรงเรียน คุณธรรมนำเด่นเป็นเลิศโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพค่ะ
จำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สิบสี่ คน และจำนวนนักเรียน หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า คนครับ วันนี้เบงคาราชมาพร้อมกับ วงพาเหรดนะครับดุริยางค์ของโรงเรียนนะครับ
ค่ะมา มาขบวนพาเหรดนะคะ
ตามมาด้วยสาวสวยจากเบงคาราชนะครับในชุดโอ้ป้ายลนป้ายลน
โอ้
ได้ยินสาวสวยป้ายลนเลย
น่าจะเป็นชุดนี้ไหมคะที่ไปคว้ารางวัลชนะเลิศวอลเลย์บอลชาย
เอา
ระดับประถมศึกษานะคะท่านวสรศักดิ์บุญบำรุงจัดให้
ชุด ชุดนี้ชุดนี้เป็นเป็นเป็นชุดที่เล่นวอลเลย์บอลทั้งชุดเลยนะครับ
ใช่ค่ะเป็นชุดนี้แหละค่ะโรงเรียนวัดพันดำเราสู้ไม่ได้ ท่านผอ.อุดมบอกว่าโอ้ยย่อมแล้ววสันวา
ตามมาด้วยขบวนต่อต้านนะครับยาเสพติดของเบงท่าลาดนะครับงดสูบบุหรี่โลก
โอ้โห ว้าว no drug no drugs นะคะ
นะครับห่างไกลจากยาเสพติดนะครับ
โอ้
พร้อมด้วยคณะครูจากโรงเรียนบ้านเบงท่าลาดทุกท่านแก่เด็กหญิงเด็กหญิงธิดารัตน์ภูแสนศรีนะครับ นักเรียนถือธงนะครับเด็กชายชัยนาวีเพชรจันทร์ครับ
เด็กชายปิยพัฒน์อันทไลเด็กหญิงณัฐมนทองบ่อเด็กหญิงชนาชยานิสาสังโบลีเด็กหญิงภัทรทิชาใต้สุรา
เด็กหญิงปวรัตน์แสงสีงามเด็กหญิงไอนิตราเครือแสงเด็กหญิงวนิดาลิปางกูลเด็กหญิงทิติมาหันหะและเด็กหญิงอรุโณทัยทองทวีครับดัมเมเยอร์ทั้งสิบไม้นะครับ
ค่ะตามมาด้วยวงดุริยางค์ของเรานะคะ อ่า ค่ะ สำหรับ ผู้ถือป้ายเครือข่ายนะคะเด็กชายพิชิตชัยน้อยทรงแล้วก็เด็กหญิงมยุราปั้นประดับค่ะ มาในชุดสีแดงผู้ถึงถือธงนะคะเครือข่ายเด็กชายชัยนาวีเพชรจันทร์ค่ะ ผู้ถือป้ายโรงเรียนนะคะเด็กหญิงธิดารัตน์ภูไม้ไฟคุณธรรมนำชุมชน
จำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนโพนทองพิทยาคมนะครับสิบเจ็ดคนและจำนวนนักเรียนทั้งสิ้นหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดคนครับ
ค่ะสำหรับผู้ถือธงโรงเรียนนะคะเด็กชายหันวนิชศรีสมบูรณ์ค่ะ
โพนทองนะครับเนี่ย
ตามมาด้วยนะคะลูกๆนักเรียนผู้ถือพานพุ่มดอกไม้นะคะผู้ถือพานพุ่มเงินพุ่มทองพระบรมฉายาลักษณ์นะคะใช้เอกรัฐศิลปศาสตร์นะคะ ธรรมรัฐศิลปศาสตร์ค่ะแล้วก็ธงนะคะ ธงชาติธงวปรนะคะเป็นขบวนเทิดพระเกียรตินะคะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะรัชกาลที่สิบของเราแล้วก็เป็นขบวนรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดนะคะซึ่งเป็นลูกๆนักเรียนจากโรงเรียนพลทองพิทยาคมและคุณครูของเราโรงเรียนเรามีธงใหญ่เลยนะคะขอบคุณคณะครูโรงเรียนพลทองพิทยาคมมาด้วยเสื้อวอร์มขาวเขียวนะคะแล้วก็กางเกงวอร์มโรงเรียนพร้อมกับธงประจำโรงเรียนเขียวแดงตามมาด้วยโรงเรียนบ้าน
ครับ
บ้านละหาร
ระหารค่ะ
ครับ
นะครับ บ้านละหาร
นำโดยท่านผู้ว่าการนะครับท่านชนายุทธคำเกลี้ยงนะครับนักเรียนถือป้ายเด็กชายจารุเดชสร้อยจิต นักเรียนถือธงเด็กชายณัฐพงศ์โสสุขนะครับสีประจำโรงเรียนสีน้ำเงินสีเหลือง
ค่ะ คำขวัญโรงเรียนคุณธรรมนำหน้าประชาเกื้อกูลพลานามัยสมบูรณ์เพิ่มพูนวิชาการจำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด สิบห้า คนจำนวนนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด คน แล้วก็ตามมาด้วยขบวนเชียร์ลีดเดอร์นะคะชุดสีแดงไปรณรงค์นะคะอ่าการงดสูบบุหรี่นั่นเอง no smoking ขบวนทัพ
รณรงค์ต่อต้านยาเสพติดนะครับ ลด รณรงค์การลดการสูบบุหรี่และตามมาด้วยขบวนของโรงเรียนสนวนโคกเม็กนะครับโดยท่านผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับท่านพิพัฒน์อัครเดชธนพงศ์
ค่ะ
นักเรียนถือป้ายเด็กหญิงนันทิพรผันน้อยนักเรียนถือธงเด็กชายธีรกรผลาโชติสีประจำโรงเรียนชมพูเหลือง คำขวัญโรงเรียนรู้หน้าที่มีคุณธรรมนำวิชาการประสานชุมชน บนวิถีความพอเพียง
ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สิบ คนนักเรียน สี่สิบแปด คนค่ะ
ครับผมและตามมาด้วยขบวนของโรงเรียนบ้านยางชุม ครับโดยท่านผู้อำนวยการโรงเรียนท่านเชนวัฒน์ฤทธิรน
ผู้ถือป้ายเด็กหญิง กชมนพันธ์ชันสมและเด็กหญิงพรนิพามาศกวัติภาผู้ถือธงนะคะเด็กชายศาสตรยาอันธมโนสีประจำโรงเรียนสีเขียวเหลือง
คำขวัญโรงเรียนเรียนดีกีฬาเด่นเน้นคุณธรรม ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบสี่ คน และจำนวนนักเรียน หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คนครับ
ทราบว่าปีหน้าโรงเรียนบ้านยางชุมอาจจะเป็นตัวแทนนำดุริยางค์ก็ได้ อันนี้เป็นชุดใหม่เลยนะคะที่ได้รับความอนุเคราะห์จากชุมชนนะคะเรานำมานะคะเสนอในปีนี้เลยนะคะขอบคุณชุมชนนะคะที่ร่วมด้วยช่วยกันตามมาด้วยขบวน ธงชาติและขบวนทัพนักกีฬาตัวน้
ครับนักกีฬาลงยกกันมาทั้งโรงเรียนนะครับเพราะว่าอยู่ใกล้สนามแข่งนะครับ
อยๆใช่ค่ะเป็นโรงเรียนประธานเครือข่ายโรงเรียนชุมพลบุรีหนึ่งของเราตามมาด้วยคณะครูนะคะเสื้อนะคะ เขียวเหลืองนะคะสีประจำนะคะ
ครับ ครับตามมาด้วยขบวนทัพนักกีฬาจากโรงเรียนบ้านกระเบื้องใหญ่โดยท่านผู้อำนวยการโรงเรียนท่านมนูศักดิ์คงขำนักเรียนถือป้ายเด็กหญิงชุติมาจันทมาศและเด็กหญิงสุพิชาแพงกำเนิดครับ
สีประจำโรงเรียนสีเหลืองแดงคำขวัญ
ครับนักเรียนถือธงเด็กชายอภิศักดิ์ราชวิชาครับ
ค่ะคำขวัญโรงเรียนวิชาการล้ำหน้ากีฬาก้าวไกลใส่ใจชุมชนฝึกฝนคุณธรรมน้อมนำเศรษฐกิจพอเพียงคุณครู สิบเอ็ด คนนักเรียน เจ็ดสิบสาม คนตามมาด้วยโรงเรียนบ้านหนองพิมาน
สวัสดีครับ
ผู้อำนวยการโรงเรียนนะคะนายอุดมพรไตรศรีค่ะ
ครับนักเรียนถือป้ายเด็กหญิงสุภาวีชูกิติพงศ์นักเรียนถือธงเด็กชายธนชาติจันตศิลาสีประจำโรงเรียนสีฟ้าเหลืองในความขวัญโรงเรียนเรียนดีมีวินัยไฟการออก
ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา
ข้าราชการครู
แปด คน แล้วก็มีนักเรียนจำนวนทั้งหมด ห้าสิบหก
ห้าสิบห้าคนนะครับตอนนี้ เกือบล้นหนึ่งคนนะครับ
ค่ะตามมาด้วยขบวน ใหญ่เลยนะคะจากโรงเรียนบ้านหัวนาคำผู้อำนวยการโรงเรียนนางกุลยาลอดสุโขนะคะ คทากรของเราเด็กหญิงพักจิราหอมหวน
ครับ
ผู้ถือป้ายเด็กหญิงธิตินันสั่งน้อยและเด็กหญิงพรปวีนนตา
กับนักเรียนถือธงเด็กชายกิติพลบุญสะอาดสีประจำโรงเรียนฟ้าขาวคำขวัญโรงเรียนเรียนดีกีฬาเด่นเน้นคุณธรรมน้อมนำเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ
จำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สิบสี่ คน แล้วก็จำนวนนักเรียน หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด คน สำหรับวงดุริยางค์น่าจะประมาณ สามสิบ ชีวิตนะคะ ตามมาด้วยผู้ถือพานพุ่มเงินพุ่มทองพระบรมฉายาลักษณ์ขบวนธงชาตินะคะธงตราสัญลักษณ์ค่ะ หัวนาคำนี่ค่อนข้างที่จะขบวนยาวเลยนะคะ เป็นขบวนรณรงค์ด้วยฉีดวัคซีนแล้วนะ I got the COVID vaccine ตามมาด้วยนะคะขบวนนะคะคุณครูนะคะจากโรงเรียนบ้านหัวนาคำค่ะ
และตามติดด้วยขบวนทัพนักกีฬาจากโรงเรียนบ้านตึกชุมครับโดยท่านผู้อำนวยการโรงเรียนท่านภัทรพลบุญยิ่งครับ นักเรียนถือป้ายเด็กหญิงธีรรัตน์เหมราชและเด็กหญิงจุฑามาศทรัพย์มากนักเรียนถือธงเด็กชายธนพัฒน์เรือนน้อย
สีประจำโรงเรียนขาวน้ำเงิน
บายบายหน่อยบ้านตึกชุม
คำขวัญโรงเรียนการศึกษาก้าวหน้ากีฬาก้าวไกลวินัยพัฒนารักษาสิ่งแวดล้อมข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สิบเจ็ด คนนักเรียน หนึ่งร้อยแปดสิบสอง คนค่ะ
ครับและตามติดมาด้วยขบวนจากโรงเรียนบ้านสวนบ่อนนะครับ
ผู้อำนวยการโรงเรียนนายสุรกิจบุญมา
นักเรียนถือป้ายเด็กหญิงหนึ่งธิดาสืบสุนทรนักเรียนถือธงเด็กชายดนัยพันธราชนะครับสีประจำโรงเรียนขาวแดง คำขวัญโรงเรียนการเรียนนำหน้ากีฬาสนับสนุนเพิ่มพูนคุณธรรมนำชุมชนพัฒนา
ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา หก คนและจำนวนนักเรียน เจ็ดสิบห้า คน
เองนะครับ นักเรียนถือธงนะครับเด็กชายพานุวิทย์ยุบรำสีประจำโรงเรียนเขียวชมพู คำขวัญโรงเรียนคุณธรรมนำหน้ามุ่งพัฒนาวิชาการสืบสานประเพณีสามัคคีชุมชน ข้าราชการครูและบุคลากรจำนวนห้าคนและนักเรียนสิบห้าคนครับ
ตามมาด้วยนะคะขบวนจากโรงเรียนบ้านชุมพลบุรีชุมพลราชบำรุงผู้อำนวยการโรงเรียนนางขวัญเรือนแสงนินผู้ถือป้ายเด็กชายศิวะปกรณ์ฉลาดดีและเด็กหญิงชลันดาอินชาผู้ถือธงเด็กหญิงชุติมาปาประภัยสีประจำโรงเรียนเขียวขาวคำขวัญโรงเรียนคุณธรรมดีวิชาการเด่นเน้นความเป็นไทยพลานามัยสมบูรณ์ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สิบสี่ คนจำนวนนักเรียน หนึ่งร้อยสี่สิบ คนค่ะคิดดีทำดีต่อต้านยาเสพติดนะคะนักเรียนโรงเรียนบ้านชุมพลบุรีร่วมกันต่อต้านยาเสพติดนะคะแล้วตามมาด้วยคุณครูนะคะสวมใส่ด้วยเสื้อกีฬาประจำโรงเรียนและก็ลูกๆนักเรียนมีหมวกอ่า
ขบวนต่อต้านยาเสพติด
ใส่หมวก
ขจัดยาเสพติดนะครับ ตามติดมาด้วยทัพนักกีฬาจากโรงเรียนบ้านแคนดำ โดยท่านผู้อำนวยการโรงเรียนท่านว่าที่ร้อยโทอุดมบริสุทธิ์ นักเรียนถือป้ายเด็กหญิงนัชยาลุนาบุตร นักเรียนผู้ถือธงเด็กชายธนพัฒน์คงทรัพย์ สีประจำโรงเรียนเหลืองดำ คำขวัญโรงเรียนการศึกษาสร้างวินัยใส่ใจเทคโนโลยี
ฮะ ว่าเป็นหยังไทย คิดไปก่อน
มีจิตสาธารณะ ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวนเจ็ดคนและจำนวนนักเรียนหกสิบเจ็ดคน
ผ่านไปแล้วนะคะและที่กำลังเคลื่อนตัวผ่านนะคะท่านประธานในพิธีและท่านผู้มีเกียรติเป็นโรงเรียนบ้านโคกสูงผู้อำนวยการโรงเรียนนายสุรชัยพุทธซ้อนผู้ถือป้ายเด็กหญิงปัทมาพรทุมทองผู้ถือธงเด็กชายกันรพีสุดาปันสีประจำโรงเรียนเขียวเหลืองคำขวัญโรงเรียนเรียนดีมีวินัยไฟคุณธรรมนำชุมชนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาเก้าคนจำนวนนักเรียนทั้งหมดห้าสิบเก้าคนค่ะ
ตามติดมาด้วยขบวนรณรงค์กับท่านพี่ครับวันนี้มาท่านพี่กับอะไรนะน้องหญิง ท่านพี่กับน้องหญิงก็มานะครับ
โอ้ทุกโรงเรียนนะคะมีป้ายรณรงค์นะคะ สุดยอดเลยนะคะสุดยอดยังไม่ได้ใจนะคะอยู่ยังเป็นที่ร้านกุ้งอยู่หรือร้านนมไม่รู้นะคะเสื้อวอร์มตัวนี้ค่ะลำดับต่อไปเป็นขบวนจากโรงเรียนบ้านศรีนรงค์ผู้อำนวยการโรงเรียนนางนพรัตน์ศรีสมนักเรียนผู้ถือป้ายประกอบไปด้วยเด็กหญิงนรากรพูดเพราะและเด็กชายชัยมงคลเที่ยงคะ
ครับ นักเรียนถือธงนะครับเด็กชายนายกรวินสุดเนตรครับสีประจำโรงเรียนน้ำเงินเหลือง คำขวัญโรงเรียนเรียนดีกีฬาเด่นเน้นคุณธรรม จำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาสิบหกคนนะครับและนักเรียนจำนวนหนึ่งร้อยยี่สิบสองคนครับ
ก็จะเป็นโรงเรียนบ้านขุนหารรวมกันกับโรงเรียนบ้านพิเภกผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านขุนหารนะคะนายสมัครศรีคราม ผู้ถือป้ายเด็กหญิงธนจาทิพย์ธัญญาผู้ถือธงเด็กชายณัฐนันท์เกียรติรำสีประจำโรงเรียนชมพูฟ้า
โอ้แสงเข้มแข็งแท้
คำขวัญโรงเรียนคุณธรรมนำหน้าการศึกษาก้าวไกลประชาร่วมใจพลานามัยสมบูรณ์